คุณป้าคาโมดี้จากหนังเรื่อง The Mist สองพันเจ็ด ในภาวะคับขันสุดๆน่ะ บางทีคนที่เราควรจะกลัวที่สุดไม่ใช่สัตว์ประหลาดนอกหน้าต่าง แต่เป็นป้าข้างบ้านที่เราเคยนินทาลับหลังต่างหาก ป้าแกคือตัวตึงประจำเมือง เป็นมนุษย์ป้าคลั่งศาสนาที่ไม่มีใครอยากสุงสิงด้วย เดินไปไหนก็พึมพำเรื่องวันสิ้นโลก การลงทัณฑ์ของพระเจ้า ใครทำอะไรไม่ถูกใจหน่อยก็โดนสาปแช่งว่าเป็นคนบาป สรุปคือเป็นคนที่ทุกคนเบื่อหน้าหนี จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่หมอกปริศนาสีขาวโพลน ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาปกคลุมทั้งเมือง แล้วบังเอิญว่าชาวบ้านกลุ่มหนึ่งรวมถึงป้าคาโมดี้ดันติดแหงกอยู่ด้วยกันในซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่นานพวกเขาก็รู้ว่าในหมอกนั้น มันมีตัวอะไรบางอย่าง ที่พร้อมจะกระย่ำทุกคนเป็นชิ้นๆ จุดนี้แหละคือเวทีแจ้งเกิดของป้าแก ในขณะที่ทุกคนกำลังสติแตกกรีดร้องสิ้นหวังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ป้าคาโมดี้กลับเป็นคนเดียวที่สงบนิ่ง ยืนยิ้มมุมปากและพูดทำนองว่า เห็นไหมล่ะพวกแก นี่คือการลงทัณฑ์จากพระเจ้า เป็นเพราะบาปหนาของพวกแก ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ แต่พอความกลัวมันกัดกินหัวใจหนักขึ้นเรื่อยๆ คนเรามันต้องการคำตอบ ต้องการที่ยึดเหนี่ยวเว้ย แล้วใครล่ะที่มีคำตอบให้ ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นป้าคาโมดี้คนเดียวที่อธิบายทุกอย่างได้เป็นฉากๆในเวอร์ชั่นของแก จากคนที่ถูกเมิน ป้าแกค่อยๆ รวบรวมสาวกได้ทีละคนสองคน จึงกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดในร้าน คำเทศนาของแกเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากแค่สวดมนต์ขอพร กลายเป็นชี้หน้าล่าแม่มด ใครที่ไม่เชื่อ มันผู้นั้นคือสมุนของซาตาน และจุดที่วายป่วงที่สุดคือตอนที่ป้าแก up level ไปถึงขั้นประกาศว่า พระเจ้าต้องการเครื่องสังเวยเพื่อไถ่บาป เราต้องส่งคนไปให้สัตว์ประหลาดกิน แล้วคนที่แกชี้ให้ไปตายคือใครรู้ไหมแก คือลูกชายตัวเล็กของพระเอก เห็นภาพยัง จากป้าเพี้ยนที่ไม่มีใครเอา กลายเป็นผู้นำลัทธิสุดโหด ที่พร้อมจะสั่งฆ่าเด็กเพื่อบูชายัญ ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในซูเปอร์มาร์เก็ตแค่ไม่กี่วัน เรื่องนี้มันตบหน้าเราฉาดใหญ่เลยว่าความกลัวนี่แหละคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด มันสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นปีศาจและเปลี่ยนคนเพี้ยนๆให้กลายเป็นศาสดาได้ในพริบตาเดียว น่ากลัวกว่าสัตว์ประหลาดในหมอกอีกว่าแก